งั้น แกไปขายใหม่เลย รอบนี้เดี๋ยวฉันไปด้วย จะได้ไปดูซิว่าหน้าไหนมันขโมยของของแกไป
จะรีบไปไหนล่ะป้า ฮะ
นี่ แกจับฉันทำไม ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ หรือว่าแกคือคนที่ขโมยขนมลูกฉันไป
คุณนั่นแหละขโมย
นี่พวกแกเป็นใคร แล้วฉันไปขโมยอะไร ไม่รู้ก็อย่ามาพูดมาก ไป
ก็คุณก็ขโมยชีวิตคนเด็กคนนี้ยังไง แถมยังกดขี่เขาอีก คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงทำเรื่องเลวร้ายได้แบบนี้
แล้วพวกแกมายุ่งอะไรด้วยกับอีกแค่เด็กคนเดียวจะมาช่วยมันทำไม
ผมว่าคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ ผมว่าเราอะไปคุยกันกับตำรวจดีกว่า ไป
ไปลูก ตอนนี้แม่เลี้ยงหนูอ่ะถูกจับแล้วนะ จากนี้ไปหนูอ่ะต้องไปอยู่ที่ศาลรับเลี้ยงเด็กนะคะ
หนูอยู่กับแม่มันตลอด หนูไม่เคยไปอยู่ที่อื่นเลย ที่นั่นน่ากลัวไหมคะ
ที่นั่นไม่น่ากลัวเลยครับ หนูไปอยู่ที่นู่นน่ะ หนูจะมีเพื่อน ได้เรียนหนังสือ แล้วก็ได้ทำอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเลย
ใช่แล้วจ้ะ ที่นั่นไม่น่ากลัวหรอก และอีกอย่างนะ เดี๋ยวพวกฉันสองคนน่ะจะไปเล่นด้วยบ่อยๆ แน่นอน
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม